สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับจานหลอยผ้ารอผ้ากินผ้าเที่ยวครับมื้อนี้ครับสิไปเยี่ยมยามทีมงานวิถีอีสานครับ ก็เลยมาแวะเอาของไปฝากไปต้อนเพิ่นนั่นก็คือขางัวพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขายทุกมือบอกว่าอยู่เนี่ย
ขายทุกมือครับ
บ้านหยังก็ครับเนี่ย
บ้านโนนแต่ครับตำบลนาสองคอน
บ้านนุช บ้านนุชแต่ทาสองค้อนสารคาม
ครับ
รู้บ่เนาะ
ครับสารคาม
จานหลอยสิไปหาทีมงานวิถีอีสานสิไปซอยจูกันพี่น้องครับเดี๋ยวจังไหนติดตามเบิ่งคลิปนะครับ ปลาขางัวไม่อ้วนต้วนเลย
ว่าไทย
งัวไทยงัวหน่อยครับพี่น้องเนี่ยงัวจีปอบานเฮานี่ละเอาจักโลแม่มื้อนี้มันจักโลครับผม
จ้าบ่เอาพะโล้ดอก
บอกว่า <laughs> เกี่ยวเขาบ่แม่
จ้า
อีแม่
มีพร้อมเด้อนี่เด้อ
อะไรก็แม่ปาดให้พวกบีพร้อมครับเนี่ย
ของแท้
ของแท้อีพ่อว่า พวกบีใส่เจียว
ผมจนยางเด้าวะนะ
ผมตาย ผมตาย <laughs> ผมตายว่าเรื่อง
ผมจ่ายโบเรื่อง
ครับผม เดี๋ยว สั่งเนื้อคุณพ่อหาร่อยนะครับ เดี๋ยวสิไปบุกบ้านวิถีอีสานมานี่นะครับ ผมไปกับจานลอยพี่น้องครับ ผมขอบคุณหลายๆนะพ่อเด้อให้พวกบีนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับพ่อครับขอบพระคุณครับนี่ได้แล้วพี่น้องเอ๋ยไปบาดนี้เฮามุ่งหน้าสู่ทีมงานวิถีอีสานบัดนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับแม่ครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ ผมฝากด้วยพี่น้องผู้ได้พันเสนีฝากนะเด้อบ้าน
บ้านน้องแต่ทาสองก้อนทางโรงเรียนทาสองก้อน
พัดโนนเตะ หากโรงเรียนทาสองค้อนพี่น้องครับผู้ใดพันเส้นนี้นะครับแวะเลยครับงัวบ้านบ้านงัวบ้านเฮานี่แหละพี่น้องซอยจุซอยจุลาบโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ ผมไปแล้วพ่อไปแล้วครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ไปพี่น้องไป
ออกมานี่
โอ้สิมาดู
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้จัดลอยมาหอดทีมงานวิถีอีสานแล้วครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผมครับ เต็มวิถีอีสานครับผม
ครับผ ม
สวัสดีครับลุงเขียววิธีสารครับผม
ครับสวัสดีครับผม
คนครับผม พันศักดิ์คนปกเก่าเด้อพี่น้อง พันศักดิ์วิธีสารครับพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อท้ายวิถีอีสานครับผ
ครับผม นี่พ่อถามผมกลับมาแล้วสวัสดีครับพ่อ
ม ครับผมพ่อสมบูรณ์วิธีสารเก้าครับผม
เอ้
ครับผม
ยกระเทียมลอยมาโฆษณากันเจ้าคักกันเนาะเสียงเนี่ยเสียงเนี่ย
เอ็มร้อยเปิดฝา
บ่บ่บ่ท่านเปิดนี่ครับผม
ผมว่าท่านเปิดอยู่
โอ้มาแล้วเปิดดิ
บ่ครับผม
โอ้ครับผมครับผม
โอเคโอเคเสียงไว้นะเสียงไว้นะ
ครับผม เอาละครับมื่อนี้อาจารย์ร้อยได้มาหอดทีมงานวิถีอีสานมาเยี่ยมยามครับทีมงานอาจารย์เตี้ยน
ครับผมครับ ครับผม
แล้วก็
ผม
มื่อนี้ได้เอาเนื้อมาลาบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับแม่ครับต้องขอบคุณไอ้หลอยพี่น้องครับของต้องของฝากเพื่อมันนี่กากำลังลาบเนื้อกันพี่น้องครับผมครับมันนี่ก็ได้
ครับ
หยุด
สุดยอดเลย
หยุดกัน
เฮ้ย
ไม่ยังล่ะ
หยุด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 
หยุดหยังเนาะ เฮ้ยโอ้
โอ้ยฟังแต่ว่าลอยเนาะ
ม
โอ้ยโอ้ยีโอ้ยโอ้ยลอยโอ้ยเอาเอาลอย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 
มันเป็นมุกของพันศักดิ์เพื่อนพี่น้องเอ้ย
อ่าครับโอ้ยเนี่ย
เออครับผมครับพี่น้องครับเลย
ม
โอ้ยพี่น้องีเอ้ย
บัตรนี่
มาบกันไปเบ้อ
มาบเขาให้เด้าบ่เด้าบ่พ่อเด้าบ่
เด้าบ่ละเด้าคมจนเด้า
เด้าบ่ ผมจะเด้า โอ้ยมวนซื่นหลายพี่น้องเอ้ยมวนซื่นหลายมื้อนี่
เอาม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 าพี่น้องครับผมครับมื้อนี้มีเขากินน้ำกันว่าไอ้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็อยู่ที่ทุ่งอ่าที่ทุ่งนาวิถีอีสานพี่น้องครับผมครับกับฝากถึงแฟนคลับทั้งของไอ้หลอยนั่นแน่
ครับ ครับ
อ่าทุกผู้ทุกคนนะครับที่กำลังมีโอกาสหรือว่าได้เบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับเนาะฝ่ายอยากไม่อยากมายามทีมงานวิถีอีสานก็ยินดีต้อนรับด้วยพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
เขากินน้ำกันว่าไอ้เนาะ
ครับเบิ่งบรรยากาศงามๆพี่น้องเลยนะครับ
ครับผมครับก็ยังยังมายังรอกันได้ไอ้ผมเกี่ยวเขาเมื่อวานเนี่ย
อันนี้ อันนี้คือแลนด์มาร์คที่เฮ็ดอันลงคลิปมื้อนั้นเนาะผมบ่ได้เบิ่งอยู่ครับแลนด์มาร์ค
ครับผมกำลังจะเอ็ดไม้อีกอยู่ไอ้เดี๋ยวจะมีเล่นมากไม้อีกพี่น้องครับก่อนปีใหม่จะแล้วแน่นอนจะเป็นแบบอ่าห่อแบบ
ครับผม
ชมชมวิวครับผม
ครับผม
กำลังกำลังกำลังจะสร้างเสาสร้างอย่างมาไอ้
เกี่ยวเขาออกแล้วมันก็เลยเป็นแบบสะอาดสะอาดตาน้อยๆเนาะ
อืม แมนครับเป็นเป็นแฟนไปครับผม
ครับผม นี่บอมองสิจัดงาน meeting
อ่าผมจะจัดทั้งนี้ครับไอ้ผมจะจัดตรงนี้ตัวนี้อาจจะไม่ได้จัดตรงนี้หรอกผมว่ามันแคบโพดผมว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาไปที่เครื่องเสียงก็ต้องลงฟังนั่นครับ
อ๋อ ครับผม ครับ ครับ
ไปฟังไว้ทางนั้น
อืมครับ พอดีมื้อนี้จารย์ร้อยได้เข้ามาหาทีมงานวิถีอีสานเพราะว่าเพิ่นว่าสิจัดงานเพิ่นเห็นจารย์ร้อยสิจัดงานร้อยแคมป์
ครับผม
วันที่ห้านะครับแต่ว่าทีมงานนี่ไปเบิดทุกคนนะครับเนี่ยยกทีมไปเลยนะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
เขมราชนี่ไปเบิด
ครับแน่นอนเลยครับผมแม่นครับไอ้
ครับ เพิ่นก็เลยว่า อัน ผมก็จะเฮ็ดคือกันว่าซั่นจารย์เตี้ยนว่าก็จะเฮ็ดคือกันนะครับ
ครับ
ก็เลยว่าเขามาคุยกันมื้อนี้นะครับ
ครับครับ
ว่าแล้วงานจารย์ร้อยวันที่ห้าอาจารย์เตี้ยนสิจัดต่อนะครับพี่น้องครับว่า
แม่นครับ
สิเอาเวทีลงใสหยังลงใสนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เตี้ยนเพิ่น
แม่นแม่นครับอาจจะเป็นด้านเป็นเป็นเป็นด้านหลังครับผมครับมันจะกว้าง
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นมองอันนั้นไปพี่น้องครับผมครับ แต่ว่าจะมีมองชมวิวก่อนปีใหม่น่าจะแล้ว
ครับ ครับเป็นเป็น
ก่อนก่อนจะจัดงานเขาจะแล้วอยู่
เป็นงาน meeting กันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับเป็นงานกำนัน
เอาจังไดก็ฝากนะพี่น้องเด้อแฟนคลับหลอยผ้าเลาะแฟนคลับ วิถีอีสานครับพี่น้องครับมาซอยงาน
ครับผม
meeting นำกันเนาะครับเนาะ
ครับครับมามวนมาสุขสนานมาอยู่มากินน้ำกันน้อยเนาะคนอีสานบ้านเฮา
มามวนนำกัน ครับผม แต่ว่าเอาของผมก่อนวันที่หาเนาะ
แม่นแม่นครับของ ปัญหาวิปัญหาเนาะปัญหาเนาะครับผมครับกันนี่
เสือ เสือเสืออันร้อยผ้าเลาะนี่ตอนนี้ก็ยังอยู่ประมาณบ่ถึงสามสิบตัวแล้วสิเบิดแล้วนะครับแฟนคลับ
แน่ โอ
FC ผู้ใดอยากได้ก็ทักทายเข้ามานะครับเนาะ
้ ครับผมครับแม่แม่ครับติดต่อทางไอ้ลอยเพิ่นนะครับเนาะ
ครับส่งให้ตัวละสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยบ่เพลงตัวนี้แม่
ครับ แต่ว่าขันเอากับจานลอยเองตัวละสองร้อย
ว้ายก็จะว่าพี่น้องโอ้แม่นโยแม่นโยถือว่าถือเพราะว่าค่าส่งน้ำแน่
เนี่ยเห็นว่าละ ครับผม แมนครับ
ก็ถือว่าโอเคพี่น้องครับสุดยอดเลย
ส่งเคอรี่ส่งเร่งด่วน
แม่นแม่นครับก็ธรรมดาธรรมดาพี่น้องครับผม
นะครับผม เอาแจ้งงานคือเมื่อวันที่ห้านะครับแล้วก็งานของคุณเต้นวิถีอีสานกับทีมงานวิถีอีสานมือใดนั่นเดี๋ยวติดตามอีกเทื่อนึง
แม่นครับแม่นครับ แม่นแม่นครับตอนตอนนี้มันอยู่ตอนแรกผมจะจัดว่ายี่หกยี่เจ็ดบัดนี้ก็มีแฟนคลับ
เนาะ ครับ
FC เพิ่นขอว่า เป็นหยังก็บ่จัดใส่ปีใหม่แน่ถ้าได้
อ๋อ
ผ่านมาอาจจะเป็นยี่สิบเก้าก็ได้เนาะลุงเนาะ
ครับผมครับ
อาจจะเลื่อนเป็นยี่สิบเก้าสามสิบบ่อาจจะเป็นยี่สิบแปดยี่สิบเก้าไปนะครับไปเบิ่งเทื่อนึงเนาะ
กาจัง
ท่านว่า
จังค่อย
แม่นแม่นครับไอ้ใส่
โอ้ครับ
จังค่อยติดตามไปครับผม
ปีใหม่
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ติดตามช่องวิถีอีสานเฮาสิ
แม่นแม่น
ครับผม
ฮู้ความเคลื่อนไหวเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
ครับผม
ครับผม
ครับเพราะว่าตอนนี้ให้เบิ่งอ่ากระแส
ครับผม
FC เพิ่นก่อน
ไอ้เบิ่งกระแส
โ
FC
วางได้
อเคฮะ
ครับผมเขาต้องค่อยติดตามครับว่าเขาสิเรียนบ่เรียน
เออจะมีมาพอหาคนบ่เนาะเพิ่นว่า
โอ้ ย หลายอยู่ดอก
ครับผมครับ
ของผมกสิกาไปประมาณสี่สิบห้าสิบคนนี่แหละงาน meeting หน่อยๆของผม
เอาเอา ครับครับสุดยอดสุดยอดเลยครับไอ้เอาหวาน
นะครับผมกลางทุ่งนาเอ้าบาดนี้มา
มามามาไอ้
เขาสู่วิธีการเฮ็ดกับเขาวสู่กันกินฮักแพงแบ่งปันพี่น้องเอ๋ย
เมื่อนี้ ครับผมครับโอ้เอาเอาพันสักอยากจูบไหมไอ้เอาพัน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 ตับแน่พันอันพันเออพันกิริ้ว
เอาจูจูครับจู อืม
อืมตับบ่เลยไหม
นะแม่
ตับบ่เลยไหม
เบิ่งแน่นี่ในตอนนี่ตอนเนื้อจัง
ปาดเถอะ
โอ้ยเนี่ย
สิพันสักตอนน้อยๆเพิ่นบ่มักตัวไอ้เบิ่งในพี่น้องครับผู้ดำเอ้ย
ครับผม อื ม
มากไปเพราะหากระยากลำเลียงเบิ่งโอ้ยหา
อ่า
แต่ว่าสิมีอยู่การเว้าก็เว้าเป็นแบบนั้นเนาะ
เว้ย
ครับ
สิมีอยู่สองกันว่าภาษาบ้านเฮานี่สิมีอยู่สองตัวเด้อปอบปอบขากับปอบตับ
โอ้ พอถาเราก็มาขมเหมือนกันเนาะ
มักผมครับ
เราใส่บีเพิ่มอีกวันโอ้แน่นอนขนาดเลย
ครับผมครับผม
เอาเดี๋ยวบาดในจานร้อยสิลาบได้อบาดในเด้อ
ครับครับครับไอ้เดี๋ยวให้
ครับผม
สิโซ่ฝีมือสูตรอุบลนะพอเด้อบาดในเด้อ
ไอ้ลาบ
ครับผมครับผม
เนาะเอาขออนุญาตเดี๋ยวลาบก่อนพี่น้องครับบาดนี้
สุดยอดเลยสุดยอดเลย ครับครับครับ
โอเคครับพี่น้องครับบาดนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่
มาครับพี่น้องครับไปพันสัก
ลาบสูตรอุบลลาบสูตรอุบล
พันสักตักไปสองซ้อนพี่น้องครับเมื่อกี้
ครับผม
จะสิเหมือน
วาบเลย
เราซิมเราซิมเราซิมซื่อๆดอก
มกภาพเลย เอ้ย
มาพี่น้องมาได้มากินข้าวน้ำกันตุ่มโฮมครับอ่าลอยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยวปะทะกับอ่าทีมงานวิถีอีสานครับพี่น้องครับ
ผมนะพ่อสมบูรณ์แม่มักขนาดเลยเนาะพ่อนะเอ้ยพ่อสมีบูรณ์มักขนาด
ม ไม่ยังละพ่อนั่นเดี๋ยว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 
เอาที่ป้อนหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังเขียวๆน่ะไม่ยังเขียวๆนั่น
ไม่ยัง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 อะ
ไม่ยังเขียวๆนี่พ่อ
มักพริกเอาพ่อแม่นพ่อแม่น
โอ
ก่อนพี่
พ่อพริกก่อนตะกะแตน
้ มันบ่เผ็ดดอกบ่พี่ก่อน
เออพริกก่อน
โอ้ยเอาใช้อีก
โอ้ใส่อีกโอ้
ว้าใส่เอ
ย
บ่ไม่เอาสิ้น
เออเออเออเอาอีกแล้วไอ้ไอ้พี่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 บอบอเพิ่น
โอ้เอาใส่อีกเอาใส่อีกเออเอาป้อนพันสัก
เพิ่นกินเป็นผักตัว
โอ้มันกินเป็นผักเอาพ่อเอา
เออกินเป็นผักเอามาเนี่ย
เอาพ่อเอา
อันหนึ่งสองสาม
มาเข้าไปโอ้
มาบเขาให้ เออบักพริกซีหน่วยอ่ะ มีพันสักข่อยคือแน่นอนเลย
ไม่บ่มีอย่างที่พันใจเก็บบ่ได้บ่ได้โอ้ยจนเลือดอาปากเก็บบ่ได้โอ้
มีเลือดปากแตก เลือดปากแตก
พ่อแล้วพ่อแล้วเอาส่วนนี้เดี๋ยวไปลงบุญแล้วส่วน
ย โอ้
โอ้
ย
ยโอ้ยมวนเสือนหลายพี่น้องเอ้ยมวนเสือนหลาย
ไอ้หลอยเจ้าเคยเห็นบ่เจ้าเคยเห็นบ่พี่น้องทีมงานวิถีอีสานไปเลยครับครับโอ้มื้อนี้
ครับพี่น้องโอ้ยมวนเสือนหลายมื้อนี้เอ้า
ทีมงานปอบลงมามามาพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำ
มีก้อยปลาพร้อมเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมแม่นแม่นครับไป
ก้อยปลาต้มปลาเพิ่นเอาไว้ทา
อ่าครับผมครับผม
ครับผมครับถ่ายลอยถ่ายลอย
ก้อยไว้ทาอาจารย์ร้อยว่าซั่นว่าโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออยู่ดีมีแฮงคือเก่าจะได้กับพ่อกันวันที่หาแน่นอนเฮา
ครับผม ครับครับไป แม่น แม่นแม่นครับ
ไปลุยน้องปลาอาจารย์ร้อยร้อยแคมป์ครั้งที่หนึ่ง
ครับผม ครับผม
แน่นอนเลยวันที่หาเนาะพ่อเนาะ
มามามาพี่น้องครับสุภูทุกคนที่กำลังเบิ่งตอนนี้กินข้าวกินน้ำกันนะครับเนาะ
ครับผมเอามากินข้าวบัดนี้เฮากินข้าวบัดนี้
ครับ
จวดจวด
ผม
เอามาพี่น้องครับบัดนี้มากินข้าวน้ำกันครับผม
มามาพี่น้องครับครับเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มลงมือพี่น้องครับผมครับสุภูทุกคนเนาะไอ้เนาะเอาไปนั้นกัน
ป้าโถ ดีใจหลายมื้อนี้นะครับพี่น้องเนี่ยเขามาเยี่ยมมายามทีมงานวิถีอีสานครับพี่น้อง
ครับผม
กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมต้อน
อ่า
เออ กินกินลาบงัวห่วมห่วมอหย่างน่ะ
กิน หอมสวยบ้างเลยก่อนกินปลา กินกินข้าวห้อมผ้า
ครับกินปลาห่วมต้อน
กิน กินปลาห้อมต้อนโอ้ไปเลยกินก้อยง้อห้อมห้อมวง
ห่วมห่วมวงครับผมนี่แหละครับเพิ่นว่าฮักแพงแบ่งปันพี่น้องครับไปปุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปปุ่นพ่อผู้เฒ่ามาพี่กับพ่อผู้เฒ่าคือกันครับพี่น้องครับหลายหลายๆตัว
ครับผม แมนครับพี่น้องเอ้ยคักแน่หลายมาเนี่ย
ผมมิตาผู้เฒ่ามิตาผู้เฒ่า
ครับผม
อันผู้ใดบ่เคยกินก็กินเด้อครับร้อยเรียกสูตร
ครับ
สู
สูตร
อุบลเฮา
ดูบน
อุบลครับร้อยเลือดสูตรอุบลครับพ่อ
ครับผม ครับ
ดูบนดูบน
แต่ว่าคันเฮาบ่กินนี่ก็เอาไว้ในพานซักกลับมา
เบิดได้ได้มั้
เฮาบ่ได้กินนี่ครับ
เบิร์ดแท้ๆบอกพริกเนี่ย
เฮ้ยคักแน่หลาย
หูแดงจึงครึ่งแล้วว่ะมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม
ครับผม
แตะดอกแรกก็บ่แห้งหรอกครับสามอันนี่
ตุ้มห้อมครับตุ้มห้อมมานี่ครับ
ครับผมครับผม
เอาพอซอยจุเฮายังอยู่เด้อนี่เด้อ
เออมามามาพี่น้องครับ
มาครับผมมาครับผม
มาแล้วไป
วันนี้เอา
ปะแนกจุเฮายังอยู่เด้อใส่ได้แจวจุข่อยโอ้นี่
อืมว่า
จานร้อยเพิ่นว่าเอาใส่จักสามหน่วยเลยมาดอกแรกเพราะดอกที่สองหาอันนี้ ไปคิดว่า
หูลีเลย หูลีเลยวะดิ
อืม
แต่เบิ่งกันดีๆเด้อครับเด้อ
โอ้ยเบิ่งอาหารมาเนี่ยต้มปลา
อะไร
ก้อยปลา
อืมนะครับ
ก้อยเนื้อสูตรอุบลบ่
เรียกว่าสิ
อันนี้ซุก อันนี้ซุกไอ้
เพิ่นว่าเพิ่นว่าคนเฮ็ดต้องกินน้ำเพิ่นว่า
แมนครับ
ครับผม
คันคันสันหมูสิบ่กล้ากิน
แมนแมน
แมนครับ
ขนาดบ่กล้ากินจนสิเบิดจานละ
แมน มามามาพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำเองเด้อ
ท่านสักนำผู้เดียวเลยครับ มาหอดว่าโอ้พอสมบูรณ์
พระซักเป็นหยังคือไห้ดูนี่
ฮะ
บ่ต้องไห้ให้กินน้ำอยู่
พอสมบูรณ์คือหักแบบนั้นครับ
บ่แม่น
อยู่ของท่านม่วง
ของแซ่บของแซ่บมันลาบอุบลไหม
ให้ บ่เอา ว้าย
โอ้ยหน่อย
แซ่บจนไห้แม่พี่น้อง
แต่บอกพริกซีหน่วยอ่ะ
โอ้ยบางแน่ลาบอุบลพี่น้องเอ้ย
อื้อ แซ่บจนไหนไปน้องเอ้ย
เอาอีกบ่ครับ
ต้นทิม
ว่าแล้วว่าสันมาทำซิม
เอาอยู่เอาอ่ะ
ซ้ำซีมซ้ำซีมมาสันว่า
กินผักเป็นผัก เออมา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 พี่น้องครับผมครับ
โอ้แต่เห็นอันพ่อใหญ่ศักดิ์กับพี่น้องกินบักพริกเป็นผักว่าซั่นโหแต่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แมนครับผม
อันนี้แคลเซียมนี่ครับ
แค่ซิมปกติเดี๋ยวไปง่ายพี่ลอยพระซักจัดให้ครับคนนี้อีกเนาะพระซักเนาะ
แกซิม
สุเทียนี่สุเทียบ่บ่หน่วยเขียวนี่จันลอย
ครับผม
สุเทียผสมเนื้อแดงใช้ได้เลยครับผักเพิ่น
เพนว่ามันอย่างหวานไหมไอ
จังหวานปะนะ
เออเพนว่ามันหวาน
มันกินมาคือผม
พี่ครับ
ครับ
พี่เตรียมไว้ถ่าได้ยังวะพี่อะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไม่เด้อดิ
เจ้าสิไปปะทะกับพ่อใหญ่วี่มนุษย์พริก
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยว
อืม พ่อใหญ่วี่เนี่ยซ้ำนี่สบาย
อืม
นี่
เราไปตลาดเขาบอกให้เขาใกล้ร้านบักพริก
มาจับกินเลยเลยมา
เขา ญาติเราไปญาติหลายเทียม
บ่เรายันไปซิม ซิมแต่ละโลเนาะซิมบักพริกเนาะ
โอ้
อยู่ทีมงานวิถีสารกันมีผู้นี้แหละครับ
มาครับผม
โอ้ยสุดยอดเลยโอ้ย
เอาท่าว่า
เอาพอถายาวยาวพอถาเฮา
อันนี้ชุกครับผม
อันสุกอันนั้น
เดี๋ยวว่าส่วนมากทางเขามักมักมักดิบด้วย
ครับ
อืม
ทีนี้ตาลุงผลกับผมนี่แหละมักสุก
อืม
ครับครับ
อย่างไม่ยามดูเดี๋ยวนอน
ก้อยปลาไม่ต้อง ก้อยปลามันต้องดิบ
เป็นแบบไหนล่ะ
ครับอืมทั้งไห้ทั้งกินทั้งไห้
แบบไหนแบบรู้ได้แบบ
พอสมบูรณ์แกงเหล้าพอสมบูรณ์แกงเหล้า
บอกว่าแต่ผมแพงว่าท่านว่า
บ่เหลว
มันบ่แม่นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอก
กระทดให้เนาะ
อืม
คุณแม่ที่ไปได้จมไห
เนี่ยเจ้าพริกเบิร์ด
เออ
ย่างมาวิ่งเบิด
มันจะไปขายมันมันปลูกขายไหม
โอ้ยเนาะ
เอาท่าบ่อย
ซื้อไหมเพื่อฟันใส่กินผู้เดียวเลยนี่
ขอทาทาเดียวเด้อท่านทานลาบเอ้ย
ครับ
น้องครับมามามาพี่น้อง
เดียวเดียว
อืม
ปล่อยข้างบนอยู่
อืมอืมโอ้ขอทานเนาะผมดำไหมขอทาน
เออปืนเห็นไหมล่ะวันนี้มีอีกบ่เนาะนี่เนาะ
เอา
อืม
เอาซี่มันนี่ก็ได้ครับเอา
อันนี้
หักหักหักครับ
หัวลาบหัวลาบ
บ่ผมผมมามักสุกไหม
โอ้โหมามักอยู่
เออเดี๋ยวมาสุกยังนี่
อันนี้หัวลาบแล้วพี่น้องเด้อ
อืมแฟนครับมา
แซ่บก็แซ่บก็แซ่บแน่เนาะ
อืม
ดึกว่าดึก
ลาบก็ได้
โอ้ยขอทานตัวพ่อเนาะถึงไม่อร่อยเนาะหัวหน้าพ่อสมบูรณ์มาหมักเลย
ว่า เอามาไหนเพิ่นก็เห็นว่าเดียดเพิ่นกินนิดเดียว
แมนทำไปตลาดไปเถอะเนาะ
ครับผม
มีบ่ปากสำปานดอยเพิ่นเพิ่นว่าแขวเพิ่นบ่มีพอสมบูรณ์นี่
ครับ
ถ้ามึงไม่เกี่ยวมันต้องฟังสิตัว
เพิ่นเลย ครับ
อืมขัดพวกผมกันยังมีอยู่เด้อนี่เด้อบักยางเดายังยังอยู่เด้อ้
โอ เนี่ยโอ้ยอันนี้
ใส่กับไปจังหน่อยนี่พอดีเลยนี่
อันนี้เก็บไว้เด้อเนี่ย
เอาบาทนี้ขออนุญาตบาทคำพี่น้องครับ ขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี่ก่อน
ครับผม
กินข้าวกินน้ำกับทีมงาน คุยกันเรื่องงาน
ครับ
ร้อยแคมป์ครั้งที่หนึ่ง
อืม
นะครับ วันที่หาท่านว่าอยู่บ้านจันร้อย
ครับ
ตรงหน้าแล้วก็สีมาต่อกับทีมงานวิถีอีสานเป็น meeting กันพี่น้องครับเป็นมินิหน่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
แมนครับผม แมนแมนแมนครับพี่แมนครับ
ครับผม
นะครับฝากแฟนคลับ FC ช่องร้อยผ้าเลาะแล้วก็ช่องวิถีอีสานพี่น้องครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วก็กันเรียนเชิญมานํกัน
ครับ แมนแมนครับมามวน
นะครับรวมไปถึงวันที่ห้าพร้อมนะครับมื้อนี้พร้อม
แมนแมนครับพี่ครับผม
ครับผม หน้ามองนี่นํนะครับพี่น้องครับ
ครับครับ
ส่วนรายละเอียดจังไหนเดี๋ยวไปติดตามช่องของอ่าวิถีอีสาน
อ่า แม่นครับผมครับอยู่ในเพจของวิถีอีสานนำครับผมครับจังไปตามรายละเอียดเขาลงรายละเอียดไว้ตรงนั้น
เนาะ ครับผม ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะมาร่วมหรือว่าจะมาร่วมงาน
ครับผมการเต้นนอนหน้า
แม่นครับพี่
นี่แหละครับคอนเสิร์ตเน่านะครับผมอ่ะเอามานี่ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อขอบคุณสุขุมสุขนครับพ่อครับ
บรรยากาศโอ้แม่นแม่นครับ ครับครับสวัสดีครับพี่
ขอบคุณทีมงานวิถีอีสานครับผมไปแล้วครับพี่น้องไปแล้
ครับขอบคุณหลายๆครับผมครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ว